อนะเห็นไหมแสดงว่ารู้จักมันนะเนี่ย ปกติ เห็นไหมมันดมกลิ่นนะเพราะว่ากลิ่นเดียวกันไง <laughs> เออ <laughs> อ่าเนี่ยเห็นไหมแล้วมันรู้ว่ากลิ่นเดียวกันแล้วมันก็เมินเลยทีเนี้ย ไม่เป็นไรนะ เน้นเน้นแฝดสาม หลวงพ่อถวายทุนการศึกษาเนาะ เน้นทีมเน้นไทม์แล้วก็เน้นแทน อันนี้อันนี้อันนี้ทีมอันนี้ไทม์อันนี้แทน คือหน้าคล้ายกันมากเลย นี่จะบอกวิธีการจำเณรสามรูปนะครับ ทีมเนี่ยเวลาจำจำว่ามีสิว แต่เท่าที่เห็นนี่สิวทั้งหมดเลย น่าจะ สองรูปนี้น่าจะเรียวๆกว่านะ ไทม์กับแทนส่วนทีมนี่ก็หน้ากลมๆหน่อย ใครสูงกว่ากันสามรูป ยืนนี่ยืนยืนยืนพร้อมกันเลยยืนยืน อ่ายืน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  เออว่าทีมสูงกว่า ไทม์ปานกลางแทน แสดงว่าคนนี้กินนม ไม่แบ่งเพื่อนไม่แบ่งน้อง เกี่ยวกันไหมเนี่ย โอเคเข้าใจแล้ว นั่งลงลูก ก็คือคนนี้จะหน้ากลมคนนี้ หน้าเรียวนะฮะ
กินเรื่อยๆ เดี๋ยวจะรู้ว่าอร่อย